Worldtech เรานะครับเราสั่งเทอร์โบจากผู้ผลิตรายใหญ่นะครับซึ่งเป็นคนส่งให้กับเครื่องยนต์ตัวนั้นอีกทีเพราะฉะนั้นราคาสินค้าโดยทั่วไปเนี่ย สวัสดีครับพบกับรายการ Turbo Talk by WorldtechEngineering กันเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ เราอยากจะมาพูดกันถึงในส่วนของเทอร์โบแล้วก็บริการนะครับที่ทาง Worldtech เรา มีให้กับลูกค้าคือที่ผ่านมาเนี่ย ท่านอาจจะเห็นว่าในส่วน Worldtech เราเองเนี่ยเราจะมีการทำเทอร์โบประเภท Modify นะครับหรืออัปเกรดกันค่อนข้างเยอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในส่วนธุรกิจของ Worldtech เราเนี่ยเราทำเทอร์โบประเภท standard มากกว่าเพราะว่า พื้นเพของเรานะครับคือดั้งเดิมของเราเนี่ยตั้งแต่30กว่าปีที่เราเริ่มทำเทอร์โบมาเนี่ยนะครับเราทำในส่วนของเทอร์โบ standard ซะมากกว่าทีนี้อย่างที่บอกว่าหลังจากในตลาดบ้านเราเนี่ยมีการที่ มีการ เพิ่มน้ำมันนะครับเปลี่ยนเทอร์โบที่ใส่กันเนี่ยเราก็มองว่าลูกค้าเองเนี่ย อาจจะนะครับได้สินค้าเทอร์โบเนี่ยซึ่ง ไม่ถูกต้องนะครับหรืออาจจะว่าเหมือนกับว่าได้เทอร์โบที่ไม่เหมาะสมกับเครื่องเพราะฉะนั้นทาง Worldtech เราเองเราถึงโดดเข้ามานะครับเข้ามาเนี่ยในส่วนของเทอร์โบที่เป็นการอัปเกรดนะฮะหรือ modify นะครับเพื่อให้ลูกค้าหลายๆท่านทราบว่าการที่ท่านได้ใช้นะครับเทอร์โบประเภทอัปเกรดเนี่ย หรือ modify เนี่ยให้มันสมรรถนะที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะครับเปรียบเทียบกับ ผู้ขายรายอื่นๆนะครับว่าเขาทำกันยังไงแต่ทีนี้เราอยากจะย้อนกลับมานะครับในส่วนของลูกค้านะครับที่ใช้เป็น standard คือไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเรื่องรถแต่งรถซิ่งทำนองนี้นะครับทีนี้ในส่วน Worldtech เราเองเนี่ยเราก็คงอยากจะแนะนำให้ท่านเผื่อท่านมี turbocharger ในส่วนของอุตสาหกรรมอื่นนอกเหนือจากรถปิกอัพเนี่ยนะครับ ให้ท่านทราบว่าถ้าท่านมีนะครับ ทาง Worldtech เราเองเนี่ยเราก็เป็น เอาเป็นว่าคือแหล่งใหญ่ดีกว่าเพราะว่า เราเป็นตัวแทนนะครับ ที่ได้รับแต่งตั้งเนี่ยจากโรงงานเทอร์โบเนี่ยเกือบทุกที่ดีกว่านะครับก็คือ เริ่มตั้งแต่โฮเซตนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1989 นะครับแล้วก็มาถึง IHI นะครับ แล้วพวกชูวิเซอร์นะครับแกเรตนะครับ บ็อกวอร์เนอร์นะครับ KBB แล้วก็ปัจจุบันล่าสุดก็คือมิตซูบิชินะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าสินค้าที่เรามีสต็อกอยู่ปัจจุบันเนี่ย เรามีสต็อกสำหรับสินค้ามาตรฐานก็คือเป็น original นะครับเป็นเทอร์โบมาตรที่เป็นแท้ของในแต่ละ เครื่องยนต์นะครับที่ใช้กันอยู่ ยกตัวอย่างนะครับสินค้าที่เรามีใช้อยู่เนี่ยครับที่เราขายกันอยู่เนี่ย ก็คือเริ่มตั้งแต่เครื่องจักรก่อสร้างนะครับเพราะว่าเครื่องจักรก่อสร้างเนี่ยถือว่าเป็นส่วนแบ่งการตลาดที่เยอะที่สุดเพราะว่า เนื่องจากเครื่องจักรก่อสร้างเนี่ยมันทำงานอยู่ในส่วนของ ในฝุ่นนะครับแล้วก็ใช้งานหนักเพราะฉะนั้นความเสียหายของเทอร์โบเนี่ยมันจะมีสูงกว่าในการใช้ประเภทอื่นๆเพราะฉะนั้น เครื่องจักรก่อสร้างเนี่ย ถือเป็นส่วนสำคัญที่สุดของเรานะครับในที่เราขายมาตั้งแต่30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับทีนี้เครื่องจักรก่อสร้างนะครับไม่ว่า เราจะมีครบเกือบทุกยี่ห้อนะครับตั้งพูดมาก็คืออาจเป็นตั้งแต่แคทนะครับโคมัสุโกเบลโกนะครับฮิตาชิดูซานวอลโวนะครับจอห์นเดียสารพัดนะครับซึ่งเครื่องจักรก่อสร้างพวกนี้เรามีเทอร์โบสำหรับรองรับเทอร์โบพวกนี้อยู่แล้วไม่ว่าท่านจะต้องการซื้อทั้งลูกนะครับท่านจะซื้อไส้กลางหรือส่งมาให้เราเปลี่ยนไส้กลางหรือจะซ่อมนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าในกรณี เทอร์โบเล็กๆที่เรามีขายกันอยู่เนี่ยพวกเทอร์โบรถบรรทุกไอ้รถเก๋งเนี่ยครับหรือจะเป็นรถปิกอัพเนี่ยเราแนะนำว่าให้เปลี่ยนไส้กลางเพราะว่าเทอร์โบมันเล็กนะครับเมื่อมันเล็กชิ้นส่วนมันเนี่ยถ้าเอามาใช้ต่อเนี่ยมันจะไม่คุ้มเพราะว่า เมื่อชิ้นส่วนมันเริ่มสึกหรอไปแล้วเนี่ยนะครับอายุการใช้งานมันจะสั้นในขณะที่พวกเครื่องจักรก่อสร้างถ้าเทอร์โบมันใหญ่นะครับมันสามารถที่นำชิ้นส่วนเนี่ยอย่างเช่นแกนไอเสียเสื้อกลางพวกนี้นะครับกลับมาใช้ใหม่ได้โดยที่เราเปลี่ยนซ่อมนะครับหรือชิ้นส่วนที่สึกหรอไปเท่านั้น นะครับ ต่อไปก็คือในส่วนของรถบรรทุกนะครับรถบรรทุกในที่นี้ก็คือเราขายตั้งแต่รถบรรทุกเล็กนะครับจนถึงรถบรรทุกใหญ่ ยกตัวอย่างอย่างเช่นตั้งแต่พวกอีซูซุนะครับรถบรรทุกเล็กพวกเอลนะครับพวก100แรง130แรงนะฮะไปยันถึงพวกหัวลากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฮีโน่อีซูซุนะครับเป็นเทอร์โบแปรผันเป็นเทอร์โบ wastegate นะครับหรือที่แบบเป็นโข่ง fix นะครับก็คือไม่มี wastegate นะครับทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นฮีโน่อีซูซุวอลโวนะครับสแกนเนีย เมอร์เซเดสนะครับเรามีสต็อกอยู่นะฮะสำหรับพวกนี้ ส่วนต่อไปก็คือในส่วนของอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมในที่นี้เนี่ยที่เราพูดก็คือหนึ่งอาจจะมีก็คือพวก รถยกตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องวอลโว่นะครับเครื่องวอลโว่ดอยนะครับหรือพวกเครื่องคัมมิน อันนี้เรามีบริการอยู่แล้วนะครับ รวมไปถึงพวกเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับเครื่องปั่นไฟอย่างเช่นพวกแคทคัมมินนะครับเปอร์กิน นะครับจอห์นเดีย นะครับ แล้วก็รวมไปถึงพวกไฟปั๊มนะครับก็คือเครื่องสำหรับที่ไปขับ พวกไฟปั๊มนะฮะสำหรับปั๊มฉุกเฉินเวลา สำหรับตามอาคารสูงนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นพวกเครื่องคัมมินหรือพวกเครื่องจอห์นเดียนะครับซึ่งเทอร์โบเหล่านี้เรามีสต็อกนะครับแล้วก็ มีไส้กลางหรือในการบริการการซ่อมให้กับทุกคนนะครับที่สนใจ อีกตัวหนึ่งที่เรา ดูแลอยู่ก็คือในส่วนของเรือประมงนะครับเรือประมงเรือเร็วเรือโดยสารนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วอย่างเช่นเรือประมงก็เป็นพวกเครื่องคัมมินนะครับเครื่องคัมมินเครื่องแคทนะครับอันส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ เราดูแลอยู่แล้วเราก็มีสต็อกนะฮะอยู่ค่อนข้างมากพอสมควรซึ่งปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นลูกค้าในกลุ่มลูกค้าที่เขาใช้อยู่เขาก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้าเทอร์โบเสียนะครับหรือต้องการเทอร์โบเข้าติดต่อมาที่ Worldtech อยู่แล้วนะครับในกรณีพวกนี้ นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเป็นพวก เครื่องแมนนะครับเครื่องแมนเครื่อง MTU นะครับพวกเครื่องวอลโว่สำหรับพวกเรื่องเรือเร็วนะฮะหรือเครื่องเรือโดยสารเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์พวกนี้ซึ่ง ทาง Worldtech เราก็มีบริการให้อยู่นะครับ อีกส่วนนึงก็คือพวกเรือบรรทุกสินค้าแต่เป็นขนาดไม่ใหญ่มากนะครับก็คือตามรูปนะครับที่เห็นก็คือจะเป็นพวกเครื่องยันมาซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งพวกนี้ก็เป็นพวกเครื่อง จะเป็นพวกเทอร์โบมิตซูบิชิกันเยอะนะครับพวกไซส์ประมาณสัก TD 13โดยประมาณนะครับซึ่งทาง Worldtech เราก็มีทั้งสต็อกทั้งลูกนะครับแล้วก็ทั้งไส้กลางทั้งชุดซ่อมนะครับในการที่ซ่อมให้กับลูกค้า นะครับ นอกเหนือจากเรือประมงเรือเร็วนะครับเรือบรรทุกแล้วเนี่ย เรามาพูดถึงในส่วนของรถนะครับรถในที่นี้ก็คือจะเป็นตั้งแต่รถเก๋งนะครับหรือรถปิกอัพ ซึ่งรถเก๋งพวกนี้ก็รวมทั้งเครื่องดีเซลนะครับดีเซลและเบนซินเพราะฉะนั้นเทอร์โบที่มีอยู่ในกรณีอย่างดีเซล พวกรถเก๋งนะครับหรือปิกอัพก็เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราก็มีสต็อกให้อยู่นะครับหลายๆเบอร์นะครับรวมถึงไส้กลาง ส่วนปิกอัพเป็นที่รู้ๆอยู่แล้วว่านอกเหนือจากพวก ที่เป็น modify นะครับหรืออัปเกรดเนี่ยตัว standard ทาง Worldtech เราก็มีอยู่ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับที่บริการจำหน่ายอยู่ในขณะนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของเทอร์โบในที่ใช้ในการแข่งขันนะครับหรือพวกรถสมรรถนะสูงก็คือเราจะใช้เทอร์โบพวกประเภทพวก ball bearing นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย main หลักก็คือจะเป็นพวกของแกเลตนะครับ กับพวก BorgWarner พวก EFR กับแกเลตพวก G Series หรือพวก GTX นะตระกูลเก่าซึ่ง ทาง Worldtech ก็มีสต็อกอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราก็พูดว่าปัจจุบันอู่ที่มีการใช้เทอร์โบประเภทนี้นะครับก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้าต้องการเขาก็ติดต่อมาที่เรานะครับหรือจะต้องการซ่อมเปลี่ยนไส้กลางนะครับหรือจะอัปเกรดในส่วนของพวก ball bearing นะครับ ทาง Worldtech ก็เป็นคนดูแลให้อยู่นะฮะในขณะนี้เพราะฉะนั้นจากจุดนี้เนี่ยนะครับเราถึงกล้าพูดว่า ในส่วนเทอร์โบเนี่ยเรา Worldtech เราเนี่ยเราทำเทอร์โบทุกอย่างนะครับก็คือตั้งแต่เครื่องจักรก่อสร้างรถบรรทุกนะครับอุตสาหกรรมเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องเรือนะครับมาถึงรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพนะครับออฟโรดนะครับจนถึงรถแข่งนะครับ เทอร์โบของ Worldtech เรานะครับ เป็นที่ประจักษ์กันอยู่ในหลายๆแห่งนะครับที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ทาง Worldtech เราเนี่ยเรามีการขยายการ เพิ่มลายขึ้นไปก็คือเป็นเทอร์โบขนาดใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็คือเทอร์โบที่ใช้อยู่ที่เราซ่อมอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีพวกเทอร์โบของ ABB นะครับ KBB แล้วก็ PPS PPS ก็คือแมนนะครับพวก IHI และ Mitsubishi และเครื่องยนต์ที่ใช้อยู่นะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ประเภทพวกใช้แก๊สชีวภาพนะครับ ก็คือจะมีเครื่องอย่างพวกเจนบัชเชอร์นะครับพวกกัสกอร์ MTU MWM นะครับยันมาซึ่งของพวกนี้เป็นเทอร์โบซึ่งเทอร์โบที่เราใช้อยู่เนี่ย ปัจจุบันที่เรา service อยู่จะอยู่ในระดับประมาณสัก250กิโลนะครับถึง300กิโลเต็มที่ซึ่งมันจะอยู่แรงม้าประมาณสัก 3,000 แรงม้าสูงสุดนะที่เราทำแต่ถ้าใหญ่กว่านั้นเราจะไม่ทำเพราะสถานที่มัน กับเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันไม่พร้อมนะครับ อันนี้ก็เพียงแต่ให้ท่านเห็นว่ายกตัวอย่างก็คือการ balance นะครับอันนี้คือการ balance โรเตอร์นะครับซึ่งโรเตอร์ชุดนี้ก็อยู่ราวๆประมาณสัก20โลนะครับก็คือตัวใบกับแกนนะครับที่ขึ้น balance แต่ใน balance พวกนี้เราเรียกว่า balance รอบต่ำก็คืออยู่ระดับประมาณสัก 2-3 พันรอบแค่นั้นเองนะครับ ถ้าท่านเทียบดูนะก็จะพอเห็นว่า นะครับอันนี้ก็คือโข่งไอเสียถ้าท่านเทียบนะโข่งไอเสียของรถบรรทุกนะครับที่อยู่ด้านล่างนะเทียบกับโข่งของพวกเครื่องพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นสเกลอย่างที่บอกว่าเราทำเทอร์โบนะครับในการ service เนี่ยตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีปัญหาเรื่องเทอร์โบนะครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับติดต่อเข้ามาทางเราได้นะครับ เราคิดว่าเราเป็นแหล่งเดียวนะครับ ที่มีบริการทุกอย่างนะครับในส่วนของเทอร์โบนะครับแล้วก็ในอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับที่สามารถจะพอช่วยให้ท่านได้ลดค่าใช้จ่ายแทนที่ท่านจะต้องไปซื้อจาก บริษัทขายเครื่องยนต์นะครับหรือต้องไปซื้อจากบริษัทที่ขายอุปกรณ์ตัวเครื่องจักรนะครับ Worldtech เรานะครับเราสั่งเทอร์โบจากผู้ผลิตรายใหญ่นะครับซึ่งเป็นคนส่งให้กับเครื่องยนต์ตัวนั้นอีกทีเพราะฉะนั้นราคาสินค้าโดยทั่วไปเนี่ยมันจะถูกกว่าตั้งแต่ระดับประมาณ 30-50% นะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าเกิดท่านมีความประสงค์หรือว่ามีความต้องการที่จะต้องใช้ เทอร์โบอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินก็แล้วแต่นะครับหรือเป็นเครื่องแก๊สนะครับก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับจะเป็นทาง LINE หรือทาง Facebook นะครับเราก็จะตอบกลับแล้วก็เสนอราคาให้กับท่านไปนะครับ ถ้าท่านชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ